สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับร้านหมอเกษตร Channel เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าจะมีสินค้าอะไรมารีวิว เดี๋ยวไปดูกันเลย
เครื่องพ่นยานะครับ ตัวนี้มีเกียร์เดินเองนะครับผม เรากำตรงนี้ครับรถก็จะเดินเองนะครับ อันนี้ทำล้อเสริมพิเศษให้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองพ่นยากันครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับมารีวิวนะครับเครื่องพ่นยานะครับเขียวริสึนะครับตัวนี้มาด้วยเครื่องยนต์นะครับมิตซูบิชินะครับเบนซิน4จังหวะขนาด4แรงนะครับ อันนี้มาพร้อมด้วยสาย100 เมตรนะครับนี่ผมเก็บงานให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ มีทำล้อเสริมพิเศษให้นะครับจะได้เข็นง่ายนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวปรับแฮนด์นะครับเห็นไหมฮะ อันตัวเบรกล้อตัวนี้นะครับที่สำคัญพิเศษนะครับมีเกียร์เดินเองด้วยนะครับ อย่างนี้นะครับเรากำตัวนี้ครับมันจะเดินเองนะครับ ตามรูปนะครับเดินขึ้นรถด้านข้างนะครับ ขึ้นหลังรถบ้านเรานะครับ อันนี้ก็มาด้วยปั๊มนะครับของเคียวริสึนะครับ SP 351นะครับ อุปกรณ์ยังครบชุดนะครับสายครบหมดทุกอย่างนะครับ อันนี้สภาพ 95% เลยนะครับ ชุดเกียร์ชุดอะไรยัง น็อตยังใหม่เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวม้วนเก็บสายอัตโนมัตินะครับ เราดึงมันนี้ปุ๊บมันก็จะเก็บตรงโลนี้นะครับ นี่สวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเทสการฉีดพ่นให้ดูนะครับเปิดปิด on off นะครับ เร่งหน่อยนะครับอันนี้จะให้เดินก่อนนะครับเดินโดยกำตัวนี้นะครับ อันนี้เดินเองนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะลองฉีดให้ดูนะครับ อันนี้แขนนี่พับได้นะครับกำตรงนี้ครับ พับเก็บนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะลองฉีดให้ดูนะครับฉีดก็ขึ้นตัวนี้นะครับ แล้วก็ลากสายนะครับ อันนี้ด้ามทองเหลืองให้เรียบร้อยนะครับ มีปลดล็อกนะครับ น้ำนะครับ อันนี้ม้วนโลนะครับลองดึงไปอีกดึงไปอีกครับดึงไปอีก อันนี้เราดึงมันก็จะปล่อยสายออกเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เราตามไปดูกันครับ ปั๊มแรงมากนะครับนี่สายประมาณ100 เมตรนะครับ ใช้ในสวนทุเรียนสวนปาล์มสวนยางครับสวนอินทผลัมนะครับได้หมดนะครับเดี๋ยวขอดู แรงดันน้ำนะครับ ครับ ลองบิดบานอีกทีดิ บิดบานไว้ก่อน แรงดันน้ำมหาศาลเลยนะครับ อันนี้นะครับเราดึงห่างมาจากตัวเครื่องนะครับ พอสมควรเลยนะครับ สายนะครับเราใช้คันโยกตัวนี้ครับ ยกเลย มันก็จะม้วนเก็บอัตโนมัตินะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ ลองบิดพุงดิ ครับ แรงดันเยอะมากเลยครับ โอเคดับเครื่องนะครับอันนี้แรงดันยังเหลือนะครับตัวนี้นะครับสามารถฉีดพ่นได้อีก หัวหนึ่งนะครับฝั่งนี้นะครับอันนี้ไปที่มวลโลนะครับสามารถแยกหัวได้นะครับโอเคครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจร้านเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ